สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ เราออกไปไหนก็ไม่ได้นะ เราก็จะทำกับข้าวกินกันที่บ้านนะครับ วันนี้นะครับมาทำปลาหมึกย่างกันนะครับ จะน่ากินไม่น่ากินยังไงเพื่อนๆตามมาดูนะครับ
Okay.
เนี่ยเพื่อนๆเราได้หนวดปลาหมึกมานะ หนวดปลาหมึกกระดองนะครับ ตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวมาทำกันเลยนะครับ
Okay.
ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาล้างปลาหมึกกันก่อนนะครับ ก็จะมีเกลือกับน้ำส้มสายชูนะครับเราก็จะใส่ไปเลยนะ ครับแล้วก็ใส่ส้มสายชูตามไปเลยครับ แล้วก็ขยำเลยครับ
เอ้ย ให้ล้างไม่ได้ซักผ้านะ ซักเป็นผ้าเลยโอ้โห
<laughs> หนวดมันยาวเนาะเราก็จะล้างน้ำเปล่านะครับเราก็จะล้างแล้วเราก็จะขยำขยำไปแล้วก็เททิ้ง จนกว่าฟองมันจะหายไปนะครับ ครับเราก็จะมาหั่นปลาหมึกกันนะครับ หั่นชิ้นพอดีคำครับเดี๋ยวเราจะไปเสียบไม้ เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำหมักปลาหมึกกันนะครับ จะใช้น้ำครึ่งเหยือกนะครับ ครับแล้วเราก็ใส่ผงขมิ้นอ่าผมซื้อมาหนึ่งซองห้าบาทนะครับ ใส่หมดซองเลยนะครับ ครับเราใส่ซีอิ๊วดำหกช้อนนะครับ ครับแล้วก็ใส่ผงไมโลหนึ่งช้อนนะครับ เพื่อเวลาเราย่างออกมาแล้วกลิ่นจะหอมนะครับ แล้วก็คนน้ำให้เข้ากันครับ ครับนี่ครับแล้วก็เสียบเสร็จแล้วนะครับ
Okay.
ครับเดี๋ยวเราจะไปปิ้งกันนะครับ
คะเอาหนึ่งร้อยไหม ไหลมาให้ย่าเลย
สีสวยนะครับ น่ากินเลยครับกลิ่นหอม
เหมือนร้านเลยอ่ะ
ย่างเตาถ่านปุ๊บกลิ่นหอมออกมาเลยนะครับ
อารมณ์เหมือนเราไปซื้อร้านกินเลยอ่ะ
เพื่อนๆน้ำลายไหลกันหรือยังครับ
ครับช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับก็ไม่รู้จะกินอะไรนะครับก็หาเมนูมาทำกินไปเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่เบื่อ น่ากินไหมครับ
ไหมจ้า
ครับ
ปลาหมึกไหมจ้าหนู
ขายไม้ละเท่าไหร่จ๊ะ
ไม้เท่าที่เห็นเลยจ้า
ซื้ออา
เอากี่ไม้ดีคะ
เอา เอาห้าไม้จ้ะ
ห้าไม้เหรอจ้ารอสักครู่นะคะ
อร่อย
ตรงที่เรากินโดนผักชีนะครับ รสชาติจะยิ่งเพิ่มความหอมและอร่อยยิ่งขึ้นครับ
Okay.
เผ็ดจี๊ดจ๊าดได้ใจ ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด สุดยอดค่ะ อร่อย อือหือ
อร่อยไหมลูก
อร่อย
เหนียวนุ่มไหมลูก
นุ่ม
เหนียวไหม
เหนียว
นุ่มกรอบ
จนกัดไม่ออกเลย
อืม
เผ็ดแซ่บหลาย
อืม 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 อืม
ดูครับแอดมินเหงื่อแตกพักๆอีกแล้วครับเจอของเผ็ด
กินแล้วเผ็ดตามหลัง
นะครับเหงื่อเป็น เปียกหน้าแล้วนะครับ
กินแล้วเผ็ดตามหลังเลยนะแต่ก็อร่อยนะ กินไปกินมาเพลินดีนะแม่
อืมกินไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ย อร่อยแซ่บหลาย อยู่ว่างๆก็ทำกินนะกันนะคะเพื่อน
Okay.
ๆอืม
ตรงนี้เหมือน
เผ็ดจริงๆไหลเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดน้ำจิ้ม
ดูครับเหงื่อเหงื่อแอดมินเป็นเม็ด
เหงื่อเป็นเม็ดๆเลยเหงื่อแตก
ๆอืม
อืม
แอดมินปกติไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะครับแต่นี่โอ้โหสุดยอด
วันนี้ลูกชายทำให้กินฝีมือสุดยอด
เผ็ดยังไงก็อดใจไม่ไหวก็ยังกินอยู่
อร่อย
อร่อยอร่อยจนลืมเผ็ดนะครับ
ฝีมือเฮียพีอร่อย
อร่อยจนลืมว่าตัวเองไม่กินเผ็ดนะครับ
อืม
ฝีมือพีเฮียพีอร่อย
ทำไงลูกอร่อยทำไง
เยี่ยม
นี่
ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามกด subscribe กระดิ่งข้างใต้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมากินอะไรก็เพื่อนๆเราติดตามดูนะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม
เลิฟเลิฟ